อย่าไปว่านี่
ห้าบ่นี่หก
251นี่สอง
ก็พอยีหวีเหมือนว่า
เลข5เลข1
พ่อใหญ่ยังเอาไป
สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้มา หาเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ หลังจากที่คลิปก่อน เอาขึ้นมาจากสาเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้พามากราบมาไหว้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตรงนี้นะครับ แดงๆนี่ พอปะเนาะ
เห็นบ่แม่
เอาจะมานี่เบิ่ง จะมานี่จะเห็นบ่
บ่เพิ่นภาพสีวาดไปซื่อ
แม่นบ่
เอามือเขียนเอาบ่จ้ะ
72
เดี๋ยวใส่แป้งก่อนพี่น้อง ใส่แป้งก่อน ผมก็บ่เคยเฮ็ดเสืออ่ะเดี๋ยว แป้ง
แม่ใหญ่ไปซ่องเบิ่งดีๆดูตาเจ้าแม่ใหญ่
มื้อนี้ก็คนบ่ค่อยหลายปานใดนะครับ คนถือว่าน้อยอยู่มื้อนี้
เพื่อนทำผมไม่มองเลย
แป้งยังบ่จังซี่เด้
ถูถูเอานะครับ คนนี้ให้นี่มือเบิ่งครับ พี่น้องเอ้ย
รูปเบิ่งบ่เจอเพิ่นเปลี่ยนตัวตัวนี้ เออ
เป็นตัวใดเอ้ย
ปัดมือได้แล้ว
ตาเด็กหน่อยก็ให้ดีก็ตาไม่อายตาผู้เฒ่า
เห็นอยู่บ่
เลขมันออกวันที่เท่าไหร่นี่ มันออกวันหยัง วันจันทร์ข้างแรมบ่
แต่ของแม่ ผู้ผา
โอ้คือบ่มีตัวเลข
เขียนเอาน่ะ
ชื่อจักตัว
เขียนเอาเลย
มื้อนี้เด้
อย่าไปว่าเนี่ย
5บ่นี่หก
251 นี่ 2
เบิ่งกับพ่อใหญ่หวีเหมือนว่า
เลข5เลข1
พ่อใหญ่ยังเราไปงานศพเราเบิ่งว่า
เออ251
บ่ได้กินแล้ว ว่าสิเมื่อกับผู้นั้นมา ก็บ่มีไผก็มีแต่ไผอยู่ของ ว่าจะค่ายน้องแสง ทำให้ อัน
25บ่
โอ้น้องนั่นเมื่อละจุ่มหนึง
2 5 1
ไม่ ปีใหม่
มันไม่กลับ
อย่า
ตั้งเอาแป้งไว้นี่เบิ่ง พอ
ถ้าบ่ได้คือ
ครับผมพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ต้นตะเคียนเนาะหลังจากที่ในคลิปก่อนๆนะครับ ที่ผมได้ไปถ่ายขึ้น อยู่หมองบ้านนามึนนะครับ ต้นตะเคียนอยู่กลางไร่นาก็เอามาไว้วัดคำพ่อปลาเนาะ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่ง ต้นตะเคียนแล้วก็เป็นโชคเป็นลาภ ของมันมื้อนี้ก็ มันขึ้นอยู่กับว่าเห็นบ่เห็นนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งต้นตะเคียนเนาะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าพี่น้องจังพ้อกันอีกนะครับ แต่ผมบ่าวน๊อตอีสานมักม่วนมื้อนี้สวัสดีนะครับ